สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ Q
กลับมาในช่วงนี้นะคะ เรายังมีองค์ความรู้ด้านการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ เพื่อพี่น้องเกษตรกรนั้นจะได้นำไปพัฒนาผลผลิตให้ตรงตามความต้องการของตลาด แล้วก็ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตด้วยนะคะ ส่วนจะมีข้อมูลมีเทคนิคอะไรบ้างนั้น ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ ในปี 2561 เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ตำบลชอนสมบูรณ์ อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี ได้รวมกลุ่มเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ กลุ่มผู้ผลิตข้าวตำบลชอนสมบูรณ์ มีสมาชิก 42 ราย พื้นที่การปลูก 390 ไร่ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มนี้ได้มีการพัฒนาคุณภาพผลผลิต เพื่อผู้บริโภคที่รักสุขภาพ ด้วยการเลิกใช้สารเคมี และหันมาปลูกข้าวอินทรีย์แทน ทำให้สุขภาพดี ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค โดยมีระยะการปรับเปลี่ยนเพียง 1 ปี จนได้รับการรับรองมาตรฐานข้าวอินทรีย์จำนวน 12 ราย พื้นที่ปลูกจำนวน 112 ไร่ สามารถจำหน่ายผลผลิตได้ 12,000 ถึง 15,000 บาทต่อตัน และที่สำคัญ ทางกลุ่มยังมีโรงสีข้าวชุมชนไว้บริการเกษตรกรสมาชิกกลุ่มฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วย
ของเรานะคะก็จะมีข้าวหอมมะลิ 105 นะคะ แล้วก็กข43 แล้วก็กข41 ค่ะ ของเราจะมีการรวมกลุ่มกันนะคะ ในการทำข้าวอินทรีย์นะคะจำนวนสมาชิกรอบพื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะ ของเราก็จะเน้นห่างจากไอ้คนที่ทำไร่อ้อยทำไร่มันนะคะ แล้วเราก็จะแนะนำในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลัก ก็ถ้าเป็นข้าวอินทรีย์ราคามันจะดีกว่าค่ะ ราคาจะดีกว่าเยอะ เพราะว่าถ้าเป็นข้าวถ้าเราขายตามโรงสีข้าวเนี่ยมันจะได้ราคาน้อย เพราะว่าเขาจะเหมือนเป็นข้าวปนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเอาขายให้กับกลุ่มอย่างเงี้ยที่เป็นโรงสีข้าวของเราโดยตรงเนี่ย เขาก็จะขายตามโรงพยาบาลนะคะ ตามโรงพยาบาลขายตามพวกคนที่กินเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเลยค่ะ
สำหรับการพัฒนาผลผลิตของกลุ่มแปลงใหญ่ กลุ่มผู้ผลิตข้าวตำบลชอนสมบูรณ์ จะเน้นลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มคุณภาพผลผลิต โดยการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้เองภายในกลุ่ม
กระบวนการปลูกของอินทรีย์ก็ไม่ยากเพียงแต่เราไม่ใช้เคมีเท่านั้น คือรอบแรกไถรอบแรกเราก็จะไถดะไว้ก่อน แล้วหว่านปอเทืองไว้พอรอบสอง หว่านอีกครั้งพอฝนลงมันจะขึ้น พอปอเทืองเสร็จเราไถอีกทีแล้วก็เอาปั่นโรตารี่ ปล่อยให้แห้ง พอได้ระยะเวลาตรงนี้จะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่ดี พอเราหว่านไปปุ๊บแล้วปั่นโรตารี่หว่านสำรวย เสร็จแล้วปั่นโรตารี่เราก็ดึงน้ำเข้าให้เต็มเลยตรงที่สูงแล้วปล่อยลงไป ข้าวจะขึ้นหมดแล้วเพราะฝั่งโน้นจะเป็นคลองเหมือนกันพอปล่อยจากฝั่งนี้ไปมันก็ไล่ระดับลงไปเพราะที่ตรงนี้เป็นสูงกว่าเขาพอไล่ลงไปไปลงในคลองโน้นน้ำก็จะกลับมาทดแทนเหมือนเดิมเราก็จะมีตัวยาของอินทรีย์เป็นบางตัวที่ในกลุ่มของเราเนี่ยทำกันไว้ เราทำไว้ในถังถ้าเกิดมีแมลงรบกวนเราก็ใช้ น้ำยาที่เราหมักไว้พวกสาบเสือ พวกยาฉุนพวกน้ำมันต่างๆแล้วก็สลัดไดครับอีกตัวหนึ่งที่แรงมากเอามาฉีดพ่น แล้วก็น้ำส้มฟันไม้เพื่อไล่แมลง ตัวนั้นก็ จะประสบผลสำเร็จพอสมควรเพราะที่นี่ระบบนิเวศดี
นอกจากนี้กลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มผู้ผลิตข้าวตำบลชอนสมบูรณ์ยังมีการพัฒนาการผลิตและผลผลิตอย่างต่อเนื่องโดยทางกลุ่มได้รับเงินทุนสนับสนุนจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดที่สำคัญกลุ่มนี้ยังมีสมาชิกที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่หรือที่เรียกว่าอย่าง Smart Farmer เข้ามาช่วยในเรื่องของเทคโนโลยีอีกด้วย
แปลงใหญ่ของเราจะได้งบประมาณ 3 ล้านบาทนะคะ ของเราก็จะมีซื้อรถเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วก็มีรถแทรกเตอร์สำหรับตีดิน แล้วก็มีโดรนค่ะ ตอนนี้ของเรานะคะได้มีดำเนินการในการเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอเงินงบประมาณโอนเข้าบัญชี 3 ล้านบาท สมาชิกของเราจะเป็นเด็กรุ่นใหม่อย่าง smart farmer นะคะ สามารถมาช่วยตัวตรงนี้ของเราได้นะคะ เพราะว่าเราใช้การเทคโนโลยีเข้ามาช่วย กับแปลงใหญ่ของเรานะคะ เพื่อจะลดต้นทุน แล้วก็แรงงานแปลงใหญ่ของเราเพราะว่ามันจะเป็นเกษตรสมัยใหม่
การทำการเกษตรในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้เคล็ดลับดีๆเทคนิคดีๆตัวอย่างแรงบันดาลใจดีๆต้องบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนค่ะเพราะว่าช่วงหน้ายังมีเรื่องน่าสนใจให้คุณผู้ชมติดตามค่ะ
ค่ะ